สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับตัว PORSCHE CAYENNE คันนี้นะคะ เครื่อง 3,000 ตัวดีเซลนะคะ ปี 2012 วิ่งอยู่ที่ 85,000 กิโล และคันนี้นะคะมีประวัติเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดที่ Spyder และตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวฝาดำแล้วค่ะ Cayenne คันนี้นะคะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่สมกับเป็นตัวซุปเปอร์คาร์นะคะ และหลายๆคนนะคะดูจากด้านหน้าเรียกว่าหน้ากบ ไฟหน้าจะเป็นตัว LED Projector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime แบบ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ park sensor ด้านหน้า ตัวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ใกล้กับตัวไฟด้านหน้า มาพร้อมขนาดของล้อแม็ก Turbo 21 นิ้วยางพร้อมใช้งาน และมีโลโก้นะคะ เครื่องยนต์ตัวดีเซลติดด้านข้าง มาพร้อมกับตัวบันไดข้าง แล้วก็มีราวหลังคาข้างบนหลังคา ตัวไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็กล้องมองหลัง ส่วนของด้านหลังนะคะ ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ มาพร้อมกับม่านบังสัมภาระ แล้วก็park sensor ด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นตัวท่อคู่ Cayenne คันนี้นะคะ หลังคาแก้ว Sunroof ตัวหลังคานะคะ จะพาดยาวไปถึงด้านหลัง เริ่มจากด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้า เครื่องเสียงรอบทิศทางของ BOSS ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า memory พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction มาพร้อมกับตัว Cruise Control Paddle Shift คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 85,000 กิโลออกศูนย์ Spyder Auto Import มีประวัติเข้าเช็คระยะที่นั่นตลอด และช่วงล่างถุงลมนะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้เปลี่ยนมาใหม่จากศูนย์ Spyder เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนใช้ต่อนะคะ สบายใจในการใช้งานต่อได้เลยนะคะ มาพร้อมโหมดการขับขี่ของโช้คไฟฟ้าปรับได้ถึง 3 ระดับ Comfort Normal Sport ตัวหน้าจอนะคะเป็น Command เล่น AM FM AUX USB SD card เชื่อมต่อ Bluetooth มาพร้อมกับ Navigator ของนอก มีตัว Sport Chrono เครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้พละกำลังถึง 240 แรงม้า มาพร้อมกับตัวดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ และมีความประหยัดน้ำมัน รถระดับซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ อย่าพลาดคันนี้ค่ะ มาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะนั่งสบายดูโปร่งมากนะคะ มีหลังคาแก้วพาดยาวถึงด้านหลัง มีช่องแอร์ด้านหลัง มีที่ชาร์จแบตและปุ่ม central lock สามารถกดปุ่มจากด้านหลังได้มีความปลอดภัยนะคะ เวลาคนขับเดินลงจากรถ เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อล็อกรถได้ รถสวยประวัติดีแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ได้ทั้งสภาพได้ช่วงล่างที่เป็นถุงลมที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้แบบยาวๆสบายๆนะคะ โครงสร้างไม่มีการชนหนัก ได้เครื่องตัวฝาใหม่ฝาดำ มาพร้อมระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ตามมาตรฐานของ Porsche รถระดับซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะคะ ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะที่ 105 CARCENTER ค่ะ รถสภาพแบบนี้หายากมากเลยนะคะ ต้อนรับตรุษจีนนะคะ กับราคาพิเศษ 2,998,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ใครสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูก่อนได้อยู่ตรงคลอง 4 ซอยรังสิตนครนายก 74 ตรงถนนพระองค์เจ้าสาย หรือติดตามเพจหรือ YouTube นะคะ 105 CARCENTER add ไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะ @105 CARCENTER ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวรถอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ลองแวะเข้ามาดูที่ 105 CARCENTER นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ